สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher Tanutchanya ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ BBL ในเพลง Wheel on the Bus สำหรับกิจกรรม BBL นี้ นอกจากจะสร้างความสนุกเพลิดเพลินแล้ว ยังช่วยให้สุขภาพของเด็กๆดีขึ้น ช่วยทำให้ผ่อนคลาย ลดความเครียด และลดความซึมเศร้าได้อีกด้วยนะคะ นับว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจกิจกรรมหนึ่ง ในสถานการณ์ที่เราจะต้องกักตัวอยู่บ้านกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปสนุกกับเพลง Teacher ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับเพลงกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะ ว่า Teacher กำลังทำท่าอะไรอยู่คะ ฮึบ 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 Teacher ทำท่าลุกขึ้น แล้วก็นั่งลงใช่ไหมคะ เด็กๆทราบกันไหมคะคำว่า ขึ้น ในภาษาอังกฤษ เราเรียกว่าอย่างไรคะคำว่าขึ้น ในภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า
Up, up.
เด็กๆพูดตามสิคะ ขึ้น ภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า
Up, up.
ส่วนคำว่า นั่งลง หรือลงในภาษาอังกฤษ จะพูดว่าอย่างไรนะ ใช่แล้วค่ะคำว่าลงในภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า
Down, down.
เด็กๆออกเสียงดังๆเลยค่ะคำว่าลงในภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า
Down, down.
ไหนเรามาลองทำท่าขึ้นและลง หรือ
Up and down.
ไปพร้อมๆกันสิคะ ฮึบ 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 ต่อไป Teacher กำลังทำท่าอะไรอยู่คะเด็กๆ Teacher กำลังทำท่าบีบอะไรอยู่คะ ที่มีเสียงดังปี๊บปี๊บใช่แล้วค่ะ Teacher กำลังทำท่าบีบแตรอยู่นั่นเอง เด็กๆทราบกันไหมคะคำว่าแตรในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
Horn. Horn.
เด็กๆพูดพร้อมๆกับ teacher นะคะ แตรในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
Horn. Horn.
เยี่ยมเลยค่ะ เรามาทำท่าบีบแตรพร้อมกับทำเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ ปี๊บปี๊บ ปี๊บปี๊บ ลองมาทายกันดูสิคะว่าท่านี้คือท่าอะไรคะเด็กๆ คือท่าที่ปัดน้ำฝนนั่นเองค่ะ ที่ปัดน้ำฝนภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า
Wipers. Wipers.
เด็กๆพูดตาม teacher นะคะ ที่ปัดน้ำฝนภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
Wipers. Wipers.
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ขึ้นและลงในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
Up and down.
แตรในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
Horn. Horn.
ที่ปัดน้ำฝนในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
Wipers. Wipers.
ต่อไปเด็กๆพร้อมที่จะไปสนุกกับเพลงของ teacher กันหรือยังคะ เด็กๆอย่าลืมชวนผู้ปกครองมาสนุกไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปสนุกพร้อมๆกันเลยค่ะ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on The bus go swish, swish, swish all through the town. The signals on the bus go bling, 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 bling. The signals on the bus go bling, bling, bling all through the town. The babies on the bus go where, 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 where. The babies on the bus go where, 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 all through the town. The mommy on the bus go shh, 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 shh. The mommy on the bus go shh, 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 all through the town. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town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 .
เด็กๆอยู่บ้าน อย่าลืมหมั่นออกกำลังกาย บริหารสมองด้วยกิจกรรมต่างๆ ที่ teacher ทุกๆคนเตรียมให้กันบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาสนุกแล้ว แล้วพบกันตอนเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ